เราทุกคนนี่เป็นนักเดินเรือนะบางคนก็เป็นเรือสินค้าบางคนก็เป็นเรือสำเภาบางคนก็เป็นเรือแจวแต่บางคนเป็นเรือพ่วงใช่ไหมบางคนเป็นเรือพ่วงบางคนเป็นเรือจ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเราทุกคนต่างก็เป็นนักเดินเรือเรือก็คือชีวิตของเรานาวาคือชีวิตเรือคือชีวิตของเรานี้ใครจะเป็นกัปตันเราต้องเป็นเองนะ เนลสันเมนเดลาเนี่ยได้ฝากวัตทองเอาไว้ในเวทีโลกบอกว่าข้าพเจ้าเป็นกัปตันเรือของชีวิตของข้าพเจ้าเองหรือข้าพเจ้าเป็นกัปตันแห่งเรือชีวิตของข้าพเจ้าเองนี่เนลสันแมนเดลาก็พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าชีวิตของเราจะเป็นไปอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราทุกคนซึ่งเป็นกัปตัน จะนำเรือของเรามุ่งออกจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งน้นได้อย่างไรดังนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวเรือกันทุกคนเป็นนักเกเตอร์กันทุกคนเราจะเป็นนักเดินเรือที่ประสบความสําเร็จก็ต้องมีธรรมะของนักเดินเรือ 1. มีวิสัยทัศน์สกล้าตัดสินใจ 3. ไม่กลัวประสักค 4. รู้จักเก็บแต่ของดีๆมีสข้อ หนึ่งมีวิสัยทัศน์ยมรู้จักคํานี้ไหมคนธรรมดาเวลามองเห็นอะไรเห็นได้เท่าที่ตาเห็นแต่คนมีวิสัยทัศน์เห็นได้มากกว่าที่ตาเห็นเช่นคนธรรมดาไปยืนอยู่ชายฝั่งเมื่อวานอัตมาก็ไปยืนอัตมาก็เป็นคนธรรมดาก็มองไปฝั่งโน้นอัตมาก็เห็นแต่สะพานแล้วก็เห็นเรือสินค้าแล้วก็เห็นนกนางนวลบิน คนธรรมดาก็เห็นได้แค่เนี้ยเห็นได้จากศักยภาพของตาเนื้อแต่คนมีวิสัยทัศน์เขาจะเห็นเลยตาเนื้อขึ้นไปเห็นด้วยตาแห่งจินตนาการหรือเห็นด้วยตาของปัญญาเหมือนวัสกูลดกกามาไปยืนอยู่เริมฝั่งแล้วเขาก็ตั้งคำถามว่าเลยเส้นขอบฟ้านี้ออกไปมีเกาะอ,อยู่กี่เกาะมีประเทศอยู่กี่ประเทศอีกคนมีวิสัยทัศน์เขาคิดอย่างนี้นะ ยังยอมไปยืนน่ะยมเห็นอะไรอุ้ยเรือลำนั้นสวยนะเธอมาดูสิมันได้แค่นี้ไอพวกเราเนี่ยมันได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ยมองไปทางนู้นก็เห็นฝั่งอุ้ยเดกหลังคาสีส้มสวยนะเธอกล้องไปส่องดูสิเล็บก็ไปติดตรงนู้นไปติดตรงนี้เลยตึกไปก็มองไม่เห็นอะไรเลยน้าไปก็มองไม่เห็นอะไรเลยเส้นขอบฟ้าก็มองไม่เห็นอะไร แต่คนมีวิสัยทัศน์เขาไปยืนอยู่ชายฝั่งเขามองเลยเส้นขอบฟ้าออกไปเขาจินตนาการว่าเวลาที่เรือแล่นเข้ามาจากหน้าน้ําเห็นเสากระโดงเรือก่อนแล้วจึงค่อยๆเห็นตัวเรือสิ่งนี้สะท้อนมาโลกมันกลมใช่ไหมเพราะถ้านโลกมันแบนเวลาเห็นเรือต้องเห็นทั้งหลำนี่วัสกูเดากันมากเกยคิดอย่างนี้นะแกมีวิสัยทัศน์เอในเมื่อ ลกนี้กลมถ้าเล่นเรือไปมันก็ไม่ตกขอบโลกสิท้างนั้นไม่ต้องกลัวจะตกขอบโลกต้องกลางที่จะเอาเรือออกจากฝั่งจึงมาขอทุนกับพระราชาในสมัยนั้นในที่สุดก็จึงเอาเรือออกจากฝั่งไปก็ได้ไปค้นพบเกาะค้นพบประเทศต่างๆมากมายแล้วก็ก็ฝากผลงานให้ให้กับประเทศให้กับโลกถ้าพูดถึงนักเดินเรือซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มาโคโปโลโคลัมบ mm ัสแม็กเชลเลนกับตันคุกก็ต้องมีชื่อของว mm ัซกุดากามาอยู่ในทารรเนียบนักเดินเรือระดับโลกด้วยทำไมเขาจึงกล้าเอาเรือออกจากฝั่ง mm hmm. เพราะเขามองเห็นในสิ่งซึ่งคนทั่วไปมองไม่เห็นคือเขาเห็นว่าถ้าโลกมันกลมเมื่อเล่นเรือต่อไปก็ต้องค้นพบเกาะใหม่ก็ต้องคน้งคนพบโลกใหม่ต้องค้นพบประเทศใหม่นี่คือมีวิสัยทัศน,น์อาดามาเช่อมันมาทุกคนมาอยู่ที่นี่ทุกคนก็มีวิสัยทัศน ได้เงินได้ทองได้สร้อยได้แหวนได้ครอบครัวใหม่ได้สามีใหม่ได้กิ๊กใหม่เยอะยๆไปหมดเลยฉะนั้นวิสัยทัศน์เปรียบเสมือนเส้นนำสายตาที่ทาให้รู้ว่าจากจุดที่เรายือนอยู่ข้างหน้าโน้นมีอะไรรออยู่บ้างเปรียบเสมือนเป้าหมายที่ดึงดูดเราให้กล้าที่จะพุ่งทะยานออกจากจุดที่เรายือนอยู่ มุ่งมั่นที่จะเดินทางไปข้างหน้าและก็เปรียบเสมือนเข็มทิศที่ทําให้เรารู้ว่าจากบ้านของฉันฉันจะมุ่งไปยังทิศเหนือหรือทิศใต้ต,ตะว,นวันออกหรือตะวันตกดังนั้นวิสัยทัศน์จึงมีส่วนอย่างสําคัญในการกําหนดความเป็นไปในชีวิตของคนเราคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์ในชีวิตจะเป็นคนที่ไม่กล้าเดินออกจากบ้านไปไหนเลยส่วนใครก็ตามที่มีวิสัยทัศน์ในการดํารงชีวิตเขากล้า ที่จะเดินออกจากจุดที่กําเนิดเกิดกายแล้วก็อาจนพัยไปทั่วทั้งโลกต่อไปคุณสมบัติข้อที่สองกล้าตัดสินใจหลายคนมีวิสัยทัศน์หลายคนคิดได้ว่าเอ้ยชีวิตฉันน่ะจากนี้เป็นต้นไปฉันจะเอาอยัางไงกับชีวิตแต่คนคิดได้จํานวนมากแต่ทําไม่ได้จะมีไม่กี่คนเท่านั้นที่คิดได้แล้วก็ลงมือทําได้คนเหล่านั้นเป็นคนที่ กล้าตัดสินใจท่านังหลายการที่เราจะประสบความสําเร็จในชีวิตลําพังแค่คิดนะเป็นไปไม่ได้ต้องรู้จักแปลความคิดเป็นการกระทําด้วยครั้งหนึ่งเมื่อโคลัมบัสซึ่งเข้าใจว่าเป็นชาวสเปนจะออกเดินเรือนเขาก็เคยมากอ่อทนที่โปรโต,ตุเกสแล้วเขาก็ไนปค้นพบโลกใหม่คืออเมริกาแต่เขาเข้าใจผิดว่าเป็นอินเดียจึงเรียกคนพื้นเมืองว่าเป็นอินเดียนแดง เมื่อโคลัมบัสไปค้นพบโลกใหม่แล้วเขาก็กลับมากลับไปอีกหลายรอบคนทรัพย์สมบัติกลับมาทางราชสำนักจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองให้เขาก็มีเสนาบาดีอยู่สองสามคนนี่อิจฉาโคลัมบัสมากอิจฉาว่าการแค่ผู้ชายคนหนึ่งขอทุนจากกษัตริย์ออกไปแล้วไปค้นพบเกาะแห่งหนึ่งกลับมาทำไมต้องเฉลิมฉลองด้วยไม่เห็นว่าจะยิ่งใหญ่พอแกการเฉลิมฉลองตรงไหนเลย ของแบบนี้น่ะใครๆก็ทําได้นี่เสนาบดีคนนี้ก็ลุกขึ้นพูดนะว่าของแบบเนี้ยใครๆก็ทําได้โคลัมบัสนั่งอยู่หัวโต้ได้ยินแล้วก็หมั่นไส่มากเลลุกขึ้นยืนท่านเสนาบดีเห็นไข่ที่อยู่ข้างหน้าท่านไหมเห็นท่านลองเอาไข่ตั้งให้ผมดูสิกษริย์ก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะคุณทนะ้านนะเสนาบดีคนนั้นหยิบไข่ขึ้นมาแล้วตั้ง ตั้งก็ล้มตั้งก็ล้มคุณยังไม่เชื่อคุณยังกลับไปเอาไข่ตั้งนะทำได้ไหมไข่ลิงฟองไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้หยิบมาแล้วตั้งบนโต๊ะตั้งได้ไหมเสนบดีคนนั้นก็หยิบขึ้นมาตั้งตั้งไม่ได้ตั้งแล้วก็ล้มตั้งแล้วก็ล้มตั้งแล้วก็ล้มโคลัมบัสบอกเห็นั้ยไหนท่านบอกว่าใครๆก็ทําได้เสนาบดีคนนั้นก็ ทำหน้าเซอร์ไปเลยเอามานี่ผมจะทําให้ดูโคลัมบัสก็หยิบไข่มาพอได้ไข่มาปุ๊บเอากระทอกับขอบโต๊ะนะกป๊ะอ่ามีรอยบุ๋มมาตั้งเลย <c oughs> เป็นยังไงติดแน่นอยู่บนโต๊ะเลยเซนาบดีคนนั้นก็โกรธมากลุกขึ้นทุบโต๊ะพังก็แบบนี้ใครๆก็ทําได้โ <c oughs> คลัมบัสก็เลยย้อนเขาให้ว่าใช่ใครๆก็ทําได้แล้วทําไมท่านไม่ทํา เออจริงไหมเห็นไหมนี่คือคนสนใจนะคิดได้แต่ทําได้ไหมทําไม่ได,ด้เอาแต่คิดเอาแต่คิดแต่คนลามบัสคิดแล้วก็เอาเรือออกฝั่งดังนั้นคุณสมบัติของนักเดินเรือที่ดีประัการที่สองต้องคิดได้และทําได้หลายคนอยากมาตั้งรกรากที่ต่างแดนหลายคนอยากมาคุณทองเมืองนอกหลายคนอยากมาเรียนต่อต่างประเทศหลายๆายคนคิดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ แต่มีใครกี่คนที่กล้าตัดสินใจเดินทางออกจากเมืองไทยแล้วมาใช้ชีวิตในต่างแดนดังนั้นท่านทั้งหลายจึงมีคุณสมบัติของนักเดินเรือประการที่สองคือเป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะัว่าท่านทั้งหลายโชคดีมากนี่มีคุณสมบัติของนักเดินเรือตั้งสองข้อแล้วนะเห็นไหมอยู่มานานเพิ่งรู้ใช่ไหม <c oughs> <c oughs> เราก็มีดีแนละ้วมีทั้งสองข้อแล้วนะเอ้า้อที่สามนักเดินเรือที่ดีต้องไม่กลัวอุปสรรค เพราะอะไรเมื่อเอาเรือออกไปแล้วนักเดินเรือน,นี่จะเจอบักพูดง่ายๆว่าไม่รู้จะได้กลับบ้านหรือเปล่าใช่ไหมในสมัยนั้นน่ะคุณโยมไม่มีดาวเทียมนะไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีอีเมลนะออกไปแล้วออกไปเลยนะคคลัมบัสก็ดีวัสกูดามกดูการ์มากรดีนวัซกูดาสกามากรดีนเอาเรือไปแต่ละครั้งเพื่อนๆถามว่าจะกลับเมื่อไหร่ เขาจะบอกว่าไอ้อดนนไม่รู้เหมือนกันนะ่ะคือไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆหลายคนเอาเรือออกไปแล้วเรือล่มอับปางพายุถลม่มไม่ได้กลับมาแม้แต่ซากเรือก็ไม่ได้กลับข่าวสารก็ไม่ได้ส่งกลับมาด้วยเมื่อเอาเรือออกจากฝั่งไม่รู้ว่าสิ่งที่รอยอยู่ข้างหน้าคืออะไรความเป็นหรือความตายคุ้มทองหรือหลุมฝังศพไม่มีใครรู้แต่ เขาเหล่านั้นกลัวไหมเขาเหล่านั้นไม่ได้กลัวก็ยังสู้อุตส่าห์นำเรือคือชีวิตและเรือสำเภาสำรวจมาหาสมุทรออกจากฝั่งไปและเพราะไม่กลัวต่อความลำบากไงเขาเหล่านั้นจึงประสบความสำเร็จคนอย่างวัซกูเดการ,รมาเสียชีวิตไปแล้วแต่ชื่อเขายังอยู่ไหมชื่อเขายังอยู่ลุยส์กาโมยซึ่งเป็นกวีเอกที่ไปกับเรือ เขาก็เสียชีวิตไปแล้วหลายร้อยปีแต่ลงศพเขาอะยังถูกเก็บเอาไว้ในฐานะคนสําคัญของประเทศนี้วันหนึ่งคุณโยมทั้งหลายร่วงลับดับขันไปจะมีใครกล้าเก็บลงศพโยมมมีใครกล้าไหมโยมคิดว่าชีวิตของโยมมีค่าพอที่เขาจะสตตฟเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาดูไหมถ้าเรากลัวความลําบากไม่มีทางหรอกแต่ถ้าเราไม่กลัวความลําบากเรากลายเป็นคนสู้ชีวิต เป็นตายก็ไม่กลัวเกิดมาแล้วต้องได้สู้ให้มันรู้รสนำเรือคือชีวิตออกไปบุกเบิก,บกพรหมแดนใหม่มาใช้ชีวิตยอยู่ที่ยุโรปที่โปรตุเกสที่สเปนที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษที่เนเธอร์แลนด์ที่ยอรมันเรานำเรือคือชีวิตของเรามาหนึ่งลำพร้อมกระเป๋าหนึ่งใบแต่ผ่านไปสามปีห้าปีมีร้านอาหารไทยเกิดขึ้นเจอขุมทองมีร้านสปาเกิดขึ้นเจอขุมทอง มีอู่ซ่อมรถใหญ่ๆเกิดขึ้นก็เจอขุมทองหรือบางคนได้ขึ้นไปอยู่บนชาโต้นะโอ้โหเป็นเจ้าของประาสาท์อายุกว่าพันปีแสดงว่าเราได้ค้นพบพรมแดนใหม่นะได้เป็นเจ้าของประเทศตัวจริงแล้วบางรายเก่งกว่านั้นเป็นเจ้าของกิจการแล้วเอาชาวต่างชาติมาเป็นลูกน้องด้วยเป็นยังไงสะใจไหมทีเนี้ยเห็นไหมนี่คือถ้าเราไม่กลัวความลำบาก เราก็จะได้รู้จักกับความสําเร็จในรูปแบบต่างๆถ้าตัวความลําบากยากมากที่จะประสบความสําเร็จก่อนที่ตมาภาพจะออกจากจากบ้านมาเรียนหนังสือในต่างจังหวัดและจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับไปอยู่บ้านนะออกมาแต่อายุอายุสิบสามมาคุณยมจนทุกวันนี้ตมาก็ยังไม่ได้กลับบ้านแต่ตมาไม่เหงาชีวิตมีความสุขยมแม่ให้คติธรรมแก่ตมาไว้ข้อหนึ่ง จริงให้หลายข้อแต่ข้อที่เด่นๆมีอยู่หนึ่งสองสามข้อหนึ่งในสามข้อนั้นก็คือแม่บอกว่าหากกลัวความลำบากจงอย่าออกจากบ้านดังนั้นถ้าออกมาแล้วเนี่ยมันลำบากแน่คือแม่เตือนแล้วนะถ้ากลัวความลำบากนอนอยู่กับบ้านเฉยๆแต่จำไว้นะว่าจะไม่มีกินนะ <c oughs> ถ้าอยากมีกินต้องออกจากบ้านอาตมาก็ออกจากบ้านแล้วอาตมาก็ออกจากบ้านของอาตมาภาพที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ออกมาไกลมากนะถ้านับมาถึงตอนนี้อัตราภาพก็ออกมาแล้วเกิน40ประเทศนะไปมาทั่วเกือบทั่วโลกแล้วนะเดินทางท่องไปทั่วโลกเลยจำคำของโยมแม่ได้จนทุกวันนี้ว่าหากกลัวความลำบากจงอย่าออกจากบ้านผลก็คืออต่มาออกจากบ้านมาแล้วสบายกว่าอยู่ที่บ้านเยอะเลยก็ไม่กลัวความลำบากกล้าออกจากบ้านเราก็จะได้ค้นพบโลกใหม่ที่สวีไลกว่าเดิมใช่ไหม อันนั้นใครที่ประเภทกล,กล้าๆกลัวๆเนี่ยนะ <g ül> ก็จะได้นั่งแช่อยู่ในบ้านะนะแต่ใครที่ไม่กลัวอุปสรรคไม่กลัวความลําบากกล้าออกจากบ้านคุณโยมจะค้นพบโลกใบใหม่ที่สีวิไลยกว่าเดิมแล้วก็มาถึงประการที่สี่รู้จักเก็บแต่สิ่งดีๆคือนั่งเดินเรือในเวลาเขาเดินเรือไปเขาก็จะไปเก็บเอาแต่สิ่งดีๆมาอย่างชาร์ลส์ดาร์วินเขาก็ไปกับเรือ กองเรืออังกฤษและในที่สุดเขาก็เป็นสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเพราะเขไปเก็บแต่พันไม้ซากพืชซากสัตว์มาทำวิจัยก็ฝากชื่อฝากเสียงเรืองนามเอาไว้ให้โลกจนถึงวันนี้ในฐานะนักชีววิทยาผู้เสนอทฤษฎีวิวัฒนาการก่อนหน้านั้นมนุษย์ในเชื่อกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นผลงานรังสรรค์ของพระเจ้า ชาส์ดารวินออกเดินเรือไปกับกองเรือของอังกฤษกลับมาก็ค้นพบสัจธรรมของโลกว่าชีวิตของคนของสัตว์รงอยู่ในกฎวิวัฒนาการค่อยๆพัฒนาไปตามสภาพแวดล้อมตามสปีชีส์หรือสายพันธุ์ต่างๆตอนนี้ตัวเขาตายไปแล้วแต่ว่าชื่อเสียงของเขายังคงอยู่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลกคนหนึ่งเก็บแต่ของดีๆเห็นไหม โคลัมบัสเขาก็ออกไป,ปนค้นพบอเมริกาเขาก็เลือกเก็บเอาแต่เงินเอาทองเอาพันธ์ข้าวเอายาสูปซึ่งทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นสินค้าขึ้นชื่อที่กระจายไปทั่วทั้งโลกวาสกูเดกามาไปที่ไหนก็ตามเขาไปเก็บเอาเพชรนินจินดาพืชพันธุ์ธัญญาหารกลับมาให้โปรตุเกสเขาจึงกลายเป็นรัฐตบรบุษประเทศนี้ไป นี่นักเดินเรือมีอุปนิสัยอย่างนี้คือไปเจอของดีที่ไหนเขาก็จะเก็บขึ้นเรือท่านทั้งหลายควรจะมีอุปนิสัยของนักเดินเรือนะเจอของดีหรือ,อยังเจอแล้วใช่ไหม <laughs> ผู้ชายดีๆคนหนึ่ง <laughs> เก็บมาคนหนึ่งอยู่ด้วยกันไปสักพักมีลูกอีกคนก็ <laughs> ดีไม่แพ้กว่าพ่อนะ <laughs> นเห็นไหมฮะอยู่ไปอีกสักปีหนึง่งโอ้มีลูกสาวมาอีกคนหนึ่ง อยู่กันไปถึงห้าปีมีบริษัทหนึ่งบริษัทเห็นไหมยังรู้จักเก็บคนดีๆก็ได้ลูกดีๆมีลูกดีๆเดี๋ยวมีบริษัทดีๆแล้วเงินดีๆก็ไหลมาเทมานี่รู้จักเก็บของดีๆสิ่งดีๆหรือบางคนเป็นนักศึกษามาเรียนต่อที่นี่ความรู้บางสาขาวิชานี้ไม่สอนในเมืองไทยเราก็มาเรียนต่อที่โปรตุเกสก็มาเก็บเอาความรู้ดีๆที่นี่กลับไปเมืองไทยเราก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ ตอนอยู่ที่นี่นี่เราไม่สําคัญดอกเพราะอะไรเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญกันเยอะแต่เรามาอยู่กับเขาเราเก็บความรู้ที่นี่เพราะเป็นเมืองไทยเราเชี่ยวชาญอยู่คนเดียวทีนี้เราก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลยนี่เห็นหรือยังฉะนั้นมาเจอคนดีๆก็คบกับเขาเก็บเอาคนดีๆมาเป็นเพื่อนมาเจอความรู้ดีๆเก็บความรู้ใส่ไว้ในสมองกลับไปเราก็ได้เป็นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์ มาเจอช่องทางทํากินดีๆก็เก็บเอาไว้เก็บไปเก็บมาก็ต้องบริษัทของตัวเองเห็นไหมหรือบางคนเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงที่นี่มีประสบการณ์ดีๆก็เก็บข้อมูลเอาไว้กลับไปเขียนหนังสือได้ตั้งเล่มหนึ่งแม้กระทั่งเรามาอยู่ที่นี่แล้วเรามีความสุขก็เก็บเอาความสุขเก็บความทรงจำเห็นอารยธรรมเห็นบ้านเห็นเมืองเห็นระเบียบวินัยเราก็เก็บสิ่งดีๆเหล่านี้กลับไปเมืองไทยไปสอนลูกสอนหลานสอนพ่อสอนแม่สอนพี่สอนน้องแม้กระทั่งสอนตัวเอง จึงดีๆจึงมีมากมายเหลือเกินให้เราเลือกเก็บแม้กระทั่งพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายของดีๆนะอุปนิสัยนักเดินเรือประการที่สี่คือเราเลือกเก็เกบแต่ของดีๆแล้วอุห้าหกวันนี้ทำไมเก็บได้ตั้งเยอะตั้งแยะเก็บบทความได้ตั้งหลายชิน้นเห็นไหมว่าถ้าเรามีอุปนิสัยของนักเดินเรือแล้วยมจะประสบความสําเร็จไหมทุกคนต้องประสบความสําเร็จก็ขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะอุปนิสัยของนักเดินเรือสี่ประการ หนึ่งมีวิสัยทัศน์คือมองเห็นโอกาสมากกว่าคนทั่วไปสองกล้าตัดสินใจเมื่อคิดแล้วกล้าที่จะแปลความคิดเป็นการกระทำสามไม่กลัวอุปสรรคมองว่าความลำบากเป็นครูอุปสรรคก็เป็นเสมือนกับยาชูกำลังนะถ้ามีอุปสรรคชีวิตมันมีรสชาติ ถ้าไม่มีอุปสรรคมันนอนเฉยๆมันจะเป็นอัม,มาพาตอัม,มพฤกษ์เอาลนะเพราะฉะนั้นมันมีอุปสรรคนี่มันวิเศษแล้วละ่ะให้เราได้ลุกขึ้นสู้เดี๋ยวกอากลังความคิดเดีอ๋ยอกกอากลังสมองได้ออวกอากลังกายได้ออกกํกาออกกลังใจมีใครสักคนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเล็กๆสนุกจะตายนะเอาไว้เอาชนะคะาคานกันลุกขึ้นสู้สนุกเนะถ้าคุณยอมทําอะไรแล้วมันราบรื่นโม้เนี่ยนะยอมจะเป็นอัม,มาพาตสักวันหนึ่ง คือมันไม่ได้ทําอะไรเลยมันไม่มีใครสักคนมาคําอยู่ในหัวใจนะรู้สึกชีวิตไม่รดไม่มีรถไม่มีชาติเดี๋ยวก็จะแก่เท่าตายไปแนะให้มองโลกในแะง่ดีนะว่าอุปสรรคก็เป็นเหมือนยาชูกําลังของเรานะคุณยอมดูสิกว่าพระพุทธรูปทุกองค์จะขึ้นเงาและงดงามถูกระดาษทรายเบอร์หยาบหยาบขัดนะเป็นหมื่นครั้งนะขัดแล้วขัดอีกขัดแล้วขัดอีก,อกจึงสวยงาม ชีวิตคนจะประสบความสําเร็จจะเกลี้ยกล่อรกลมกล่อมเข้าที่ก็ทังมีความสุขความสําเร็จต้องเจอกระดาษทรายที่ชื่ออุปสัค<ม>บางคนก็เจอเบอร์หยาบๆเนาะบางคนก็เจอเบอร์ที่ไม่หยาบมา,ากเพราะฉะนั้นบางคนที่เจอหยาบ้ามากเราก็บอกว่าเรานี่เหมือนพระพุทธรูปใหญ่มุย้ย <c oughs> องค์ใหญ่ระดับพระป,ประธาน <c oughs> กระดาษทรายหยาบจริงๆขัดแล้วขัดอีกก็ไม่จบสเสียทีแลให้มองอย่างนี้นะ ว่ากระดาษทรายทําให้พระพุทธรูปเงาง,งามฉันใดอุปสรรคก็ทําให้ชีวิตประสบความสําเร็จฉันนั้นละประการที่4ี่ก็คือว่าเลือกเก็บแต่ของดีๆเราทุกคนถ้าตามีแววนะเราจะเลือกรับเลือกเก็บเลือกซึมซับเอาแต่ของดีๆเข้ามาสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตของตนจนประสบความสําเร็จดังนั้นอาตมาก็ขอฝากคุโยมทั้งหลายนะ ถ้าใครเอาคุณสมบัติสีประการนี้ไปปริพเติปฏิบัติก็คงจะประสบความสําเร็จเช่นเดียวกันกับนักเดินเรือทุกคนนี่ก็เป็นคติธรรมที่ตรรับขอนํามาฝากไว้นะเอาละทีนี้ช่วงที่สองละใครอยากจะปุชาวิสันาาอะไรที่มาพบดามาวันนี้อ่ะเชิญเลยขอ,อ,อ,อารมบท,ที่ท่านได้เออสี่ข้อใช่ไหมข้อที่หนึ่งยากตั้งแต่อันแรกนี่เริ่มแนละ้ว แต่บางคนที่บางก็เชื่อว่าบางส่วนนี่เทรนได้นะคะการมีวิตามินไซน์แต่ทนไงคนปกติที่จะทำยังไงช,ช่วยเพิ่มให้แกอาการมีวิต huh. ามินไซน์อนนี้นะคะอาจารย์มามองอย่างนี้คนทุกคนที่เกิดมานะไม่มีใครไม่มีความสามารถพิเศษทุกคนมีหมดความสามารถพิเศษนี้ก็คือพอรสวรรค์หรือกิฟท์ที่คุณยมพูดมานี่แหละ กคนมีความสามารถพิเศษคนละด้านคนละด้านคนละด้านไม่มีใครที่เป็นมนุษย์ที่ไร้ค่าเลยในโลกนี้มนุษย์ทุกคนก็เหมือนน็อตแต่ละตัวน่ไม่มีน็อตตัวไหนหรอกทออกแบบมาโดยไม่มีที่เขาจะสวมเข้าไปช่างไม่ทําเกินแน่ๆ <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> มันต้องมีที่ของมันนะน็อตแต่ละตัวเนี่ยเราก็เหมือนกันเราเรามีความสามารถพิเศษนั่นแหละแต่เราค้นพบไหมว่าเราอะถนัดทางด้านไหน ใช่ไหมล่ะอย่งคุณยมดูดูคุณยมเบาหวิวดิน้ำหนักตั้งร้อยกว่าแล้วเขาทำอะไรได้บ้างไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสอนเต้นนะคุณยมเขาสอนเต้นได้อะเขาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาได้เป็นแม่ครัวได้เป็นพิธีกรได้และเป็นคนที่เอนเตอร์เทนคนอื่นได้คนคนหนึ่งนี่เก่งตั้งหลายอย่างนี่คือสิ่งที่เรียกกันว่าพรสวรรค์ ถึงแม่หุ่นไม่ให้แต่ใจเขารักอ่ะเออเห็นไหมฉะนั้นขออย่างเดียวนะถ้าเราไม่ดูถูกตัวเองนะทุกคนจะค้นพบว่าชีวิตนี้เกิดเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แต่ลําพังพรสวรรค์ถ้าไม่ผ่านพรแสวงจะสําเร็จไหมไม่สําเร็จอัตมาจะเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆว่าพรสวรรค์ของเราทุกคนเปรียบเสมือนมละกหนึ่งโลกเรามีมละกหนึ่งโลก ก็เปรียบเหมือนเรามีพรสวรรค์อยู่ชุดหนึ่งแต่ถ้าไม่มีใครเอามาเอามะละกอนี้ไปแปรรูเจ้าพรสวรรค์ที่มีอยู่นั้นจะทําอะไรได้มากไหมมันก็แทบไม่มีอะไรเลยนะมะละกอนอึงลูกวางอยู่ในครัวทิ้งแล้วอย่างนั้นก็เน่าไปฉะนั้นเนื้อมะละกอน,นั่นคือพรสวรรค์เจ้าเนื้อมะละกอน,นั่นจะมีประโยชน์สอดิผลจนเป็นที่รู้จักขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีพรแสวงคคือต้องมีใครสักคนหนึ่งมา แปรรูปเนื้อมะละกอน,นั้นให้เป็นส้มตําให้เป็นอาหารหวานให้เป็นขนมอร่อยอร่อยฉะนั้นพรสวรรค์ธรรมชาติให้มาแล้วแก่ทุกๆุกคนแต่มันจะยังไม่สำเร็จประโยชน์หรอกนะถ้ายังไม่มีการฝึกฝนมะละกอทุกลูกก็เปรียบเสมือนคนทุกคนที่มีพรสวรรค์ แต่ถ้าไม่มีใครอมาแปลรูปมละกนั้นเจ้าพรสวรรค์น,นั้นในที่สุดก็จะแตกดับรับหายไปคนทุกคนก็เป็นเช่นนั้นเราเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แต่ถ้าเราไม่ฝึกหัดพัฒนา,าตัวของเราเนะเราก็จะอยู่ที่เดิมและเท่าเดิมอย่างโทมัสอวายเดสันเขาทดลองผลิตหลอดไฟ5้าพันห้ันนะเก้าร้ครั้ง สมหวังครั้งที่หกพันนี่หลอดไฟที่เราใช้ทุกวันนี้เอดดสันอะฮิตหวังมากห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งสมหวังครั้งที่หกพันวันหนึ่งเมื่อถึงวันเฉลิมฉลองครบรอบห้าสิบปีของการผลิตหลอดไฟผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์เขาคุณเอดดสันครับใครๆก็บอกวว่าท่านเป็นอัจฉริยะท่านรู้สึกกับคำว่าอัจฉริยะหรือพรสวรรค์ยังไง เอดิซานบอกว่าสำหรับผมนะคิดว่าความสำเร็จของผมขึ้นอยู่กับความวิริยะอุตสาหะ99อร์ัจฉริยะหรือพรสวรรค์ได้ไปเพียง1เปเซ็นเห็นอหมยังฉะนั้นพรสวรรค์สำคัญก็จริงอยู่แต่ถ้าไม่มีการฝึกฝนจะทำให้สำเร็จได้ไหมไม่ได้นี่คือตัวอย่างหรือโชแปง คีตกวีซึ่งประสบความสําเร็จแต่อายุยังน้อยเล่นเปียนโนรู้จักนะเขาเล่นเปียนโนเขามีกิฟต์คือมีพรสวรรค์มากที่บ้านเขาแม่จะสอนเปียนโนให้พี่ชายแต่แม่ไม่สอนเขาเพราะว่าเขายัางเล็กมากเขาก็เขาก็เรียกร้องอยากจะเล่นเปียนโนแล้วแม่ไม่สอนแล้วเพราะว่ายัางเล็กแม่ก็สอนพี่แล้วโชแปงก็ยืนอยู่ข้างๆจึงอยู่มาคืนหนึ่งสองสามีภรรยาเข้านอนแล้วประมาณเที่ยงคืนได้ยินเสียงเปียนโน ไม่ก็ตกใจว่าใครมาเล่นเปียนโนก็เดินลงจากบ้านมามาพบว่าลูกชายกําลังเล่นเปียนโนเจ้าลูกคนเล็กนะเจ้าชูแปงกำลังเล่นเปียโนไม่ตกใจตาเหลือกเลยใครไปสอนเขาแต่เมื่อไหรเนี่ยเดินลงมาอยู่ข้างหลังลูกปรากฏว่าลูกเล่นท,ทูกคีหมดเลยแม่ตกใจมากก็เลยปรากฏตัวแล้วถามาลูกใครสอนลูก ก็ผมแอบจําตอนที่แม่สอนพี่ครับโอ้โหแม่ตกใจเลยรู้ว่าวันนั้นนะ่ะจะลูกคนเล็กมีพรสวรรค์ขนาดฉันยังไม่ได้สอนนะมันแอบจาเองนะมันยังเก่งขนาดนี้ตั้งแต่นั้นมาแม่เลยสอนและในที่สุดเขาก็กลายเป็นสุดยอดคีตากวีระดับโลก <c oughs> คุณยมเห็นหรืยอยังว่าถึงแม้โชวเปนก็จะมีพรสวรรค์แต่ถ้าแม่ไม่สอนเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอก ดังนั้นวิธีที่จะต่อยอดจากควาจากพรสวรรค์ที่คยนยอมทามก็คือว่าให้คนยอมฝึกพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการฝึกพระพุทธเจ้าตรัสว่าทันโตเสถโมนุเสสุแปลว่าคนที่ฝึกแล้วเป็นยอดคนนะฝรั่งก็บอกว่า practice makes perfect คือการฝึกหัดทําให้คนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ดังนั้นขอให้เราทุกคนเชื่อมั่นว่าเราเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เล่าละ่ะเหรืออย่างเดียวคือเราต้องฝึกฝนตัวเองนะ อยากให้เก่งด้านไหนก็ฝึกอย่างนั้นฝึกด้านนั้นฝึกอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นอนตาตมาเชื่อมั่นเช่นนี้ประสบการณ์ของอตาตมายืนยันคํากล่าวนี้ได้เพราะว่าอตาตมาว่ายน้ําไม่เป็นแล้วอาตมาก็อยากว่ายน้ําเป็นให้ใครมาสอนอนตาตมาก็ไม่เป็นจนอยู่มาวันหนึ่งไม่มีใครสอนเลยอาตมาก็โดดลงน้ำมาฝึกเองแล้วว่ายนี่มันก็จม ว่ายเมื่อไรก็จมว่ายเมื่อไรก็จมธรรมาก็ไม่ยอมขึ้นนะฝึกฝึกท่าหนึ่งรูปกับหมาหนึ่งตัว <c oughs> อดัมามีหมาพันโกลเด้นรีทรีชอบเล่นนะอาตมาโดดตูมลงไปหมาก็โดดตูมลงไปที่หน้าวัดอาตมาอดัมมาทําอยู่อย่างนั้นน่ะแล้ววันหนึ่งอาตมาก,ก็วหวยน้ําเป็นด้วยท่าที่ประหลาดที่สุดเพราะว่าไม่ได้เกิดจากใครสอนเลยท่าอะไรก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปถ้าตกน้ําไม่จมแล้ววันนั้นน่าจะมาได้บทสรุปว่าอยากว่ายน้ําเป็นก็ต้องกล้ากระโดดลงน้ําคุณยอมเห็นไหมสกิลเฉพาที่จะว่ายน้ําเราทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมคือเรามีเท้าเรามีมือเรามีลําตัวฉะนั้นสกิลเพที่จะจะว่ายน้ําเรามีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ฝึกมันได้ไหมไม่ได้นี่ไง ดังนั้นคนทุกคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แต่ละพรงพรสวรรค์ไม่ทำให้ใครประสบความสําเร็จถ้าเขาไม่ฝึกหัดและพัฒนานี่เป็นคําถามที่ดีมากนะคนุณดมนะเราพบกันที่การฝึกหัดพัฒนานะ